มาอีกแล้วเธอแม่บ้านเกาหลีวันวันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรวันนี้คือแบบไปส่งลูกเสร็จปุ๊บก็ให้สามีมาส่งที่ห้างไทม์สแควร์คือจะบอกว่าวันเนี้ยมันวันจันทร์ใช่ไหมแล้วก็ยังอยู่ในช่วงของกลางเดือนกรกฎาคมหลายแบรนด์มากเธออย่างซาร่าอย่างเงี้ยเธอฉันเข้ามาซาร่าฉันชอบมันลดอยู่แล้วเมื่อวานอ้อไปที่สาขา ไอ เอฟ ซี Mall คือแบบคนเยอะมากวันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมฉันก็เลยมาตามล่าของ sale เธอดูแล้วแบบมันมีแบบเสื้อผ้าที่มันเป็นคอลเลคชันที่เมืองไทยบางทีมันไม่เข้าอย่างเงี้ยแล้วคือเกาหลีมันมีแบบหน้าหนงหน้าหนาวอย่างเงี้ยเธอราคา sale ช่วงนี้คือแบบถูกมากถูกจนฉันตะลึงและที่สำคัญคนไทยมาซื้อก็ขอ tax refund ได้ด้วยคือฉันซื้อเยอะมากเธออะเธอดูราคานี่ สองหมื่นเก้าพัน วอน สามหมื่นห้าพัน วอนเนี่ยเธอน่ารักเธอดูที่กระจุงกระจิงเนี่ยที่ก็น่ารักเธอแล้วแบบจะมีแบบเสื้อผ้าอะไรที่มันแบบ เมืองไทยมันไม่มีอะเธออะอย่างแบบเสื้อหนาวเนี้ยขนขนมุ้งมิ้งอย่างเงี้ยเธอดูดิจาก เจ็ดหมื่นเก้าพัน วอนอย่างเงี้ยเหลือแบบ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย วอนอย่างเงี้ยเธอทางบ้านฉันเลยคือฉันจะเป็นคนไม่ชอบเสื้อผ้าที่มันแบบแพงฮาหรูฮาหรามากมายฉันชอบอะไรที่มันแบบตัวแดงๆอย่างเงี้ยเธอเออฉันชอบมาก